TrailFinder
ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติถ้ำสะเกินครับ กับพี่ผู้นำทางผมสองคนครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ที่เราจะไปในวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับพี่ เราต้องเจออะไรบ้าง ช่วยบอกผมคร่าวๆสักนิดหนึ่งว่ามีกี่ฐานมีอะไรบ้างครับผม
ก็จะมีฐานแรกก็ห้วยน้ำงิมครับเป็น
ห้วยน้ำงิม
ครับเป็นส่วนหนึ่งของต้นน้ำยมครับ
ครับ
แล้วก็ฐานที่สองก็จะเป็นเจียวกุหลานครับ เป็นสมุนไพรที่ว่าใช้ขับสารพิษในเส้นเลือด
อืม
หรือเป็นแก้เบาหวานครับ มีสารต้านมะเร็งครับ
อ๋อ โอ้โห
แล้วก็ช่องที่สามฐานที่สามก็จะเป็นช่องลมมหัศจรรย์ครับ
ครับ ช่องลมหัศจรรย์
ครับ แล้วก็ฐานที่สี่ก็จานผาครับ
ครับ
ฐานที่ห้าต้นพระเจ้าห้าพระองค์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งประเทศไทยครับ
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยครับ
ครับแล้วก็ฐานที่หกก็ตาน้ำบ่อปลากั้งครับ
ครับ
หรือถ้ำปลากั้งนั่นแหละครับ
อืม
แล้วก็ฐานที่เจ็ดก็เป็นถ้ำทองครับ
ถ้ำทองครับ
คืออันซีนครับถ้ำทองคืออาจจะเป็นหนึ่งในสยามก็ว่าได้ครับ แล้วก็ฐานที่แปดก็เป็นกล้วยป่า
โอ้โห อืม
ฐานที่เก้าก็ดินโป่งครับ หรือว่าโป่งเลียงผานั่นแหละครับ
ฟังแล้วอยากไปกันแล้วใช่ไหมครับ งั้นพี่นำทางผมเลยนะผมพร้อมแล้ว
ครับ ครับ ได้ครับ พร้อมก็เชิญเลยครับ
นำเลยครับพี่ นำเลยครับ โหน้ำใสมากเลย อันอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ฐานแรก
ห้วยห้วยน้ำงิมครับ
ห้วยน้ำงิม
เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำยมครับ
อ๋อ มีมีปลาไหมครับ
แต่ ครับปลามีก็จะเป็นพวกปลาทรายปลาแก้มแดงปลามันครับ แล้วก็ปลาปัด น้ำสะอาดมากครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝน
ใสมากครับ
ก็จะไม่ขุ่นนะครับ
หน้าฝนหน้าฝนก็ไม่ขุ่น
เพราะครับเพราะว่ามันมีการซึมซับได้ดีครับ เพราะว่าใบไม้ที่มันหลุดร่วงมันก็ทับถม
สุดยอดเลยฮะ สุดยอดจริงป่ะ พี่พาผมไปดูฐานสองเลย ครับเราถึงฐานต่อไปแล้วครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่ฐานนี้
อันนี้ก็คือโป่งเทียมครับโป่งโป่งเทียมหรือโป่งเลียงผาครับ
โป่งเลียงผา
ครับเพราะว่าโป่งเทียมนี่คือเราสร้างเองเขาเรียกโป่งเทียมครับถ้าโป่งธรรมชาติคือดินมีความเค็มอยู่แล้ว เราไม่ต้องใช้เกลือมาโรยใช่ไหมครับแต่ว่าโป่งเทียมนี่คือเราเอาเกลือสินเธาว์มาโรย
มันคืออะไรครับ
เพื่อให้เลียงผาเข้ามากิน
อ๋อ
ดินโป่งใช่ไหมครับ
เลียงผานี่อ๋อเขากินแบบนี้ได้ใช่ไหมครับ
ครับเอามาให้มันเลียครับเพราะว่ากินเหมือนวัวครับ
เขากินเหมือนวัว
ครับชอบความเค็ม
อืมครับโอ้โหน่าสนใจมาก
ครับโป่งนี้ก็จะมีอย่างหินงอกตัวนี้ก็คือ
อันนี้ตามธรรมชาติใช่ไหม
จะเป็นพวกอ่าอันนี้เป็นพวกเหมือนนกบินมาใกล้จะเกาะครับ
อันนี้พี่ไม่ได้ปีนขึ้นไปแกะใช่ไหมฮะ
ครับเป็นเหมือนประติมากรรมทางหินนะครับ
อ๋อครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวไปดูที่ต่อไปนะครับ ไปครับพี่ มองไม่เห็นเลย
อันนี้คือกล้วยครับกล้วยอ่า
อ๋อนู่นนะฮะ
ครับกล้วยหก
อ๋อ
อ่ากล้วยแดงคือจะมีอยู่สองชนิดใช่ไหมครับมีผลสีขาว
อันนี้อันนี้คือสีแดงใช่ไหมครับ
กับผลสีแดง อันนี้เป็นสีขาวครับ
สีอันนี้สีขาวแล้วแล้วที่มันมีแดงๆตรงหัวนี่คืออะไรฮะ
ครับสีขาว อ่าหัวปีครับ
หัวอ๋อ
หัวปีอันนี้คือกล้วยแดงครับกล้วยแดงก็ผลจะแดงหัวปีจะแดง
อ๋อมันจะแดง อันนั้นมันแดงนิดเดียวอันนี้มันแดงแบบแดงเลยตรงหัวมันนี่ก็กินได้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับหัวปีกินได้ครับหยวกกินได้ครับ
กินได้หมดเลยฮะ โอ้โห
แล้วก็เจาะกินน้ำได้ครับ
เออผมเพิ่งสังเกตครับว่า ต้นกล้วยพันธุ์ที่พี่บอกผมเนี่ยต้นมันสูงมากเลยนะ
ครับบางต้นก็สูงถึงสิบสองเมตรครับ
ต้นมันสูงมากอ่ะคือที่ผมเห็นเนี่ยอันนี้อันนี้น่าจะอยู่ได้ราวเกือบสิบแล้วนะฮะ
ครับ
เกือบเนี่ยสิบเมตรนะคุณผู้ชมต้นกล้วย โอ้โหต้นใหญ่มากอะ
ถ้าเจาะกินน้ำก็เขาจะมีวิธีการครับตัด
ตัดแล้วครับ
ตัดประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเออหกสิบเซนปุ๊บ แล้วก็จะทำไปตัดไม้มาเล่มเท่าแขนเอามาเสียมทำเป็นเสียมใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ขูดครับเจาะ
แล้วต
คว้านทำเป็นโพรงลงไปเหมือนน้ำบ่อ
ครับ
ถ้าทำเป็นโพรงกว้างเท่าไหร่แล้วก็จะได้จะได้น้ำเยอะเท่านั้น
แล้วต้นกล้วยจะตายไหมฮะ
ตายครับต้องตัดทิ้งเลยครับเพราะว่าพอตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บมันก็จะ
อ๋อ
ดูดเอาไอ้น้ำรอบๆครับบริเวณรอบๆขึ้นมาเต็มเลยครับ
โอ้ แล้วอีกเป็นวิธีหนึ่ง
ครับเป็นวิธีหนึ่ง
การอยู่รอดครับในป่าใช่ไหมครับ
ครับถ้า
แต่ต้องเป็นต้นกล้วยชนิดนี้เท่านั้นนะครับต้องเป็น อันนี้ถึงถ้ำทองใช่ไหมครับพี่
ครับถ้ำทองครับ
อัน คือตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ตรงนี้นะครับคือถ้ำทองครับ
โอ้
ปกติถ้ำทั่วไปก็จะเป็นพวกควอตซ์ครับสีขาวเรืองแสงเป็นสีขาวธรรมดาเหมือน
อ่า อันนี้คือที่พี่ภูมิใจเลยใช่ไหมฮะว่า
เหมือนเกล็ดเพชร ครับเหมือนเกล็ดเพชร
พี่เจอเอง
ครับ
โอ้ เล่นสะหอบแล้วคุณผู้ชมกว่าจะขึ้นมาได้
แต่ถ้ำนี้คือจะเป็นมีทั้งควอตซ์สีขาวครับเหมือนเกล็ดเพชรแล้วก็
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ชั้นในจะเป็นข้างในเข้าไปข้างในก็จะเป็นพวกผลึก ประกายประกายแสงครับเป็นสีทองครับ
อืม อ๋อก็เลยเรียกถ้ำทอง
เวลาฉายไฟ ครับเลยเปลี่ยนเป็นเมื่อก่อนเขาเรียกถ้ำปลากั้งแต่ตอนนี้มาเปลี่ยนเป็นถ้ำทอง
อ๋อ โอเคครับ
ครับ
งั้นตามไปดูกันเลยฮะไป
ช่วงนี้สนับสนุนโดย แฟลตดีไซน์ คาร์ออดิโอ รถแข่ง รถบ้าน มาตรฐานเดียวกัน
อันนี้เป็นอะไรครับผม
อันนี้ถ้ำทั่วไปก็จะเป็นพวกควอตซ์ครับสีขาว
อ๋อ
ธรรมดาหรือเป็นแบบเกล็ดเพชรครับ
อันนี้อันนี้คืออะไรครับมันคือหินใช่ไหมครับ
ครับเป็นหินควอตซ์ครับหรือฟอร์ควอตซ์พวกนี้ครับ
อืมโอ้สวยมากเลยครับ อันนี้คือสีขาวใช่ไหมครับ
สีขาวธรรมดาครับ
อันนี้ธรรมดา
ครับคือดูได้ถ้ำทั่วไปครับ
อันนี้ทั่วไปใช่ไหมฮะแต่
ครับจะเป็นแบบนี้
แต่เรามีเด็ดกว่านี้
ครับต้องไปดูข้างในจะเป็นพวกผลึกสีทอง
สวยมาก ถ้ำนี่ลึกขนาดไหนครับผม
อ่ายี่ยี่สิบกว่าเมตรครับ
ยี่สิบกว่าเมตร
ครับอันนี้ก็เป็นพวกประติมากรรมทางหินครับคล้ายๆอกไก่ครับ
อ่ะอ๋อตรงนี้เป็นเป็นเป็นขาไก่ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่เป็นอก
ครับ
นี่หัว
ครับนี่หัว
ใช่ไหมฮะ โอ้เหมือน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 มากครับ
อันนี้ก็เป็นครับผลึกสีทองครับตัวนี้ครับ
ไหนครับ
ตัวนี้ครับอ่าตัวนี้ครับนี่ครับตรงที่ผมสอนเห็นไหมอ่าครับ
อ๋อนี่เหรอฮะอ๋อ โหมันทองจริงนะฮะ มันทองจริงนะคุณผู้ชมโอ้โหตอนแรกผมคิดว่าอันนี้อ๋อ นี่ครับ พี่ครับ อย่างอันนี้คือฐานที่เท่าไหร่แล้วครับ
อ่าอันนี้เป็น ฐานที่ห้า
ฐานที่ห้าครับนี่อันนี้คืออะไรครับพี่
คือตาน้ำบ่อปลากั้งครับ
อ๋อ มันมีความเป็นไม้ครับพี่ ตาน้ำบ่อปลากั้งนะ
ตาน้ำบ่อปลากั้งก็คือ อ่าเป็นตาน้ำ ช่วงหน้าฝนก็คือน้ำจะผุดตรงนี้
ผุดตรงนี้ครับ
แล้วก็ไหลผ่านไป
ไหลผ่านทางที่เราเดินมาเนี่ยเหรอครับ
ครับก็จะเป็นที่เราเดินมาแล้วก็มันจะเป็นเหมือนหินปูนเป็นชั้นๆครับเหมือนน้ำชั้นน้ำตกใช่ไหมครับ
ครับ
เล็กๆ
อ๋อนี่ผมเห็นปลาละนี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้เรียกปลากั้งใช่ไหมฮะ
ครับปลากั้ง
อ๋อ รูปร่างเหมือนชะโดเลยนะครับ
ปลากั้งก็เป็นตระกูลเดียวกับปลาช่อนครับเป็นปลาที่อืดมากครับ มีความแข็งแรงแข็งแกร่งระหว่างปลากั้งกับปลาช่อนเนี่ยมันผิดกันอยู่
อืม
นิดนึง
ครับ
คือว่าปลาช่อนคือหางจะดำ
ข้อแตกต่างใช่ไหม ครับ
ชอบอยู่น้ำขุ่นๆ ครับ แต่ว่าถ้าเป็นปลากั้งมันจะชอบอยู่ที่เย็น และก็ชอบน้ำสะอาด
อืมโอเคครับ สวยงามมาก เดี๋ยวเราไป ด่านต่อไปเลยฮะ
ครับ
โอเคครับ
ต้นพระเจ้าห้าพระองค์
ครับ ใหญ่มากอะ โอ้โห พี่ครับ อันนี้ อันนี้คือต้นอะไรครับ
ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ครับ
โอ้อันนี้มันอยู่ในตระกูลอะไรครับผม
ต้นพระเจ้าห้าพระองค์คือว่า เป็นไม้โตเร็วครับเป็นไม้ขนาดใหญ่
อืม อันนี้สูงเท่าไหร่อะครับ ครับ
สูงครับอยู่ที่ สี่สิบเมตรห้าสิบเซนครับ
สี่สิบเมตรเลยครับ
ครับ
โอ้โห ใหญ่มาก อย่างนี้นี่มีอายุสักเท่าไหร่ครับพี่
อายุก็น่าจะเป็นพันๆปีครับ
เป็นพันปีเลยอะฮะ
ครับ
สุดยอด แล้วแล้วทำไมทำไมผมสงสัยว่าทำไมถึงเรียกว่าต้นพระเจ้าห้าพระองค์ครับ
ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ก็คือเมล็ดเมล็ดของมันนะครับจะมีรูปจะมี อยู่ห้าตาครับ อ่าเมล็ดในครับจะมีห้าตามี
อืม
ตัวตัวครอบเมล็ดก็คือฝาครอบเมล็ดก็คือจะเป็นเหมือนรูปพระครับ เขาก็เลยเรียกสมัย
ภูพรเหรอครับ
ครับอ่าสมัยพุทธกาลเนี่ยเขาจัดเป็นไม้มงคล
แล้วนี่มันมีมันมีผลมันอยู่นะครับผลมันอยู่ข้างบนใช่ไหมฮะ
ครับผลอยู่ข้างบนครับมันก็จะติดออกดอกติดผลช่วง สิงหากันยาครับ
แล้วมันก็จะหล่นลงมาเราก็จะ
หล่นลงมา
เอาเอาไป อุปโภคบริโภคได้ไหมฮะ
อ่าได้ครับทานได้ครับมันจะ
เอาไปทำแกงทำอะไรได้ใช่ไหมฮะ
อ่าส่วนมากเขาจะเอาไป ตำ คลุกกับข้าวเหนียวกิน
อ๋อ
ทั้งเป็นอาหารสัตว์แล้วก็อาหารคนได้ มีข้างในอีกต้นนึงต้นข้างในจะอยู่ที่สิบเจ็ดเมตรครับรอบภูคอน
อ๋ออันนี้คือใหญ่ที่สุดเลยใช่ไหมฮะ
ครับตัวต้นนี้คือใหญ่ที่สุดครับสิบเก้าเมตรครับรอบภูคอนครับ
สุดยอดนะ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย โรบัส แข็งแกร่ง ทนทาน ราคาเบาๆ งานหนักงานลุย เลือกใช้โรบัส บารอน ทากาฮิโร่ ผู้เชี่ยวชาญด้าน digital car entertainment
อันนี้เป็นฐานที่เจ็ด
ฐานที่เจ็ดนะฮะ
จานผาครับ
จานผาทำไมมีชื่อว่าจานผาครับพี่
จานผาหรือจานแดงครับ เดี๋ยวนี้เป็นไม้ห่วงพืช ห่วงห้ามแล้วครับเพราะว่า จานผาหรือจานแดงคือมีสรรพคุณทางยาด้วยครับ
อ๋อ
เขาจะเอาไปเข้าพวกยาขับลมครับเป็นไม้ประดับทั้งไม้ประดับแล้วก็เป็นทั้งสมุนไพรครับ
อ๋อเป็นสมุนไพรด้วยครับ
ครับ
โอ้โห อันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางทางไหนกันต่อครับลงมาทางนี้แล้วครับ
เดี๋ยวอาจจะไปทางนี้ครับ
นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ
ไป ฐานที่แปด
ไปฐานที่แปดครับ
ครับช่องลมครับ
นี่เราอยู่ฐานที่ไหนแล้วครับพี่
ฐานที่แปดครับ
ฐานที่แปดอันนี้มีชื่อว่าอะไรครับผม
อ่าช่องลมหัศจรรย์ครับ
โอ้โห มัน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 เย็นจริงๆนะพี่ข้างล่างข้างล่างนี่ใส่ใส่แอร์ไว้ป่ะ ใส่แอร์แล้วยิงขึ้นมาป่ะเนี่ยหลอกผมเนี่ยมันเย็นมากอ่ะ คือปรากฏการณ์ที่มันเกิดได้ไงพี่
มันน่าจะเกิดจากทิศทางลมครับช่วงเวลาบ่ายสามบ่ายสี่ลมก็จะดันออกมาเหมือนช่องแอร์
ที่ทางลม โอ้พอดีเลยนี่ฮะ
ครับ
นี่พอดีเลยบ่ายสามโอ้โห
ครับ เหมือนช่องแอร์แต่ก็มันก็ไม่ลึกแค่หกเมตรเองครับแล้วก็ตัน
ตกเมตรแต่ก็เย็นนะเคยเคยมีใครลงไปสำรวจหรือยังฮะ
ครับเย็น ก็เคยลงมาครับผมลงไปแล้วครับ
พี่เคยลงไปแล้ว
ครับหกเมตรลึกแค่หกเมตร
พี่เข้าไปยังไงครับผม
ครับหย่อนตัวลงไปครับ
มันเล็กมากเลยพี่แล้วมันแหลมคมมากด้วย อือหือ โอ้จะเย็นจริงครับคุณผู้ชม โอ้ เย็นมาก เหมือนอยู่ในห้องแอร์เลยฮะ ไม่อยากจะไปไหนเลย โอ้ เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อพี่ฐานสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ฐานสุดท้ายครับ
ฐานสุดท้ายแล้วเดินเท้าอีกเท่าไหร่ครับพี่
เหลืออีกประมาณแปด หกสิบเมตรครับ
โอ้พี่นี่ฐานสุดท้ายเลยใช่ไหมฮะ
ครับฐานสุดท้าย
เล่นซะหอบเลยอันนี้อันนี้ชื่อฐานว่าอะไรครับ
เจียวกุหลานครับ
อะไรนะฮะ
เจียวกุหลานครับ
เจียวกูหลาน
ครับ
นี่เป็น เป็นภาษาจีนมาฮะกวางโจวอะไร
ครับ ครับเป็นภาษาจีนครับ
อ๋อเป็นภาษาจีน
แต่ภาษาไทยเขาเรียกปัญจขันธ์ครับ
ปัญจขาน
ครับ
คือฐานนี้เกี่ยวกับอะไรผมยังไม่เห็นอะไรเลยฮะ
อ่าก็คือนี่ครับคือใบคล้ายๆแบบ อ่าเหมือนมะระครับคล้ายๆครับผมอันนี้ใช่หมดครับ
อ๋อที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยนะ อ๋อ นี่ครับปึ๊บ นี่นี่นี่คือใบอะไรฮะ
อ่าเจียวกุหลานครับ
เจียวกูหลาน
ครับ
มันทำอะไรได้ครับหรือมีสรรพประโยชน์
คือหนึ่งก็ชงแทนชาครับ
ชงแทนชาย
สองมีสารต้านมะเร็งครับแก้เบาหวานครับ
เอาแก้เบาหวานด้วยต้านมะเร็งด้วย
ครับ ครับสัตว์ ครับครับเอ่อสารพิษในเส้นเลือดครับ
โอ้โห
แล้วก็บำรุงขันธ์ห้าขันธ์ทั้งห้าครับ
ขันทั้งห้า
ครับคือ
โอ้โห
ร่างกายเราครับ
โอ้โหพี่เคยลองไหมฮะ
ลองครับ
แล้วแล้วแล้วรสชาติเป็นไงพี่กินได้
อ่า อ่ากินสดได้ครับ
กินสดได้ด้วย
ครับกินสดได้พอ
โอเค
อ่า
มา
เหมือนใบมะระครับกินสด
อ่ะกินสดได้มา อืม
ถ้ากินเข้าไปปุ๊บก็จะมีความขมครับ
อ่ะขมนะฮะ
อ่าขมเหมือนไอใบมะระพอกลืนลงไปได้สักพักก็จะกลืนน้ำลายหวาน ครับ
หวานด้วย
มันจะฆ่าเซลล์น้ำลายเลยครับ
นี่นะฮะคุณผู้ชม
ครับ
ผมจะเป็นผู้กล้าลองนะ
ครับ กินสดได้ครับ
อือหือ อือ
ครับเดี๋ยวนี้ที่เขาโฆษณาเขาจะทำเป็นแคปซูลขาย
อื้อหือพี่ขึ้นขึ้นแบบ ขึ้นตาเลย
ครับ
ขมมาก
ผม
แล้วก็กลืนกลืนเลยใช่ไหม
กลืนน้ำลงไปปุ๊บ ครับได้สักพักก็จะกลืนน้ำลายหวานเหมือนกินมะขามป้อมพวกนี้ครับ มันจะฆ่าเซลล์น้ำลาย
อืม อืมอ่ารู้สึกดีขึ้นแล้วก็เทสไปแล้วนะฮะ เพราะแค่นี้ไม่ไม่คงไม่ลองกินแล้วนะครับโอเค โอ้มีสรรพคุณเยอะแยะเลยครับโอเคทีนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจใช่ไหมครับครบทุก
ครับ ครับเสร็จสิ้นแล้วครับ
ด่านเรียบร้อย
อ่าเก้าฐานแล้วครับ
ก้าวฐานนี้เราจะเดินลงใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ ระยะทางก็ ลงเขาต่อไปใช่ไหมครับ
ครับลงต่อไป อีกนิดครับ
วันนี้ได้ความรู้มากเลยครับทั้งเรื่องระบบนิเวศพืชพันธุ์ธรรมชาติธรณีวิทยา นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายด้านธรรมชาติจริงครับ หากมีโอกาสผมอยากให้คุณผู้ชมลองมาเที่ยวที่นี่ครับ รับรองไม่ผิดหวัง ผมรับประกันฮะ ท้ายนี้ขอขอบคุณพี่มูลมากเลยครับ พี่มูลพี่ชัยแล้วก็พี่ปิยะใจมั่นครับ ขอบคุณมากครับ ที่มาให้ข้อมูลดีๆกับผมในวันนี้
ครับ
พาไปเที่ยวที่สวยๆ แล้วก็พืชพันธุ์ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ท้ายสุดขอขอบคุณอุทยานแห่งชาติถ้ำสะเกินมากเลยครับ ที่อำนวยความสะดวกทั้งที่พักอาหารการกินทุกอย่างสะดวกสบายมากเลยครับยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมต้องเดินทางก่อน
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ และที่ลืมไม่ได้เลยครับ ต้องขอขอบคุณ Overland สำหรับทริปนี้ เพราะการเดินทางคือการเปิดโลกใบใหม่ ร่วมค้นหาเส้นทางมากับเราครับ TrailFinder Thailand สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ นี่ฮะนี่เป็นช่วงเวลาพิเศษครับ ทีมงานของเราครับ บ้าพลังจะลงไปพิสูจน์ข้างล่างครับหกเมตร เอาละฮะ โอเค โชว์ความกล้าครับ อ่ะไฟไฟครับน้องไฟไฟก่อนครับ ใจถึงฮะ สุดยอด แต่ว่าลงได้ไม่รู้จะขึ้นได้ไหมฮะ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วฮะ นี่นี่ใจเต็มร้อยไปฮะ
เย็น
<laughs> เดี๋ยวผมจะส่องไฟลงไปฮะ
เฮ้ยแต่มันเย็นจริงครับมันเย็นจริงความรู้สึกมันจะเป็นไอออกมาเหมือนแอร์เหมือนช่องแอร์
อ่ะมันเย็นจริงครับ เหมือนแอร์เลยครับ ที่จริงเขาบอกว่าหกเมตรแต่จริงๆหกสิบเมตรนะครับ
ฮะ ขึ้นทันไหมฮะ
ครับลงไปสิครับ
เฮ้ยจะหนีผมใช่ไหมฮะ <laughs> อย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะทิ้งเขาไว้ที่นี่ฮะ รอครับ อ่าครับกล้องครับกล้องครับอ่าไปถ่ายทำมาให้หมดนะครับ
เป็นโพรงถ้ำคนประมาณ เมตรเกือบสองเมตรยืนได้ครับเอ้ยไม่ถึงสองเมตรเมตร
แล้วลมมาจากไหนอะลมมาจากไหน
อะไรนะฮะ
ลมมาจากไหน
ลมผมว่ามันมาจากช่องข้างในครับมันมีรูข้างใน
เป็นไงรู้สึกไงบ้างครับ
ก็เย็นนะฮะเริ่ม
รู้สึกไงบ้างครับ โอ้ย อ้าวเป็นไงครับ โอ้โห มาแล้วใช่ไหมฮะ โหทุกคนรอคุณอยู่นะหาไม่เจอเลย